สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมเสกสรรครับที่ช่องเสกสรรชวนเที่ยว เจอกันเป็นประจำประจำทุกๆวันหยุดกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้เสกอยู่ที่จังหวัดตากนะครับอยู่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก วันนี้เสกจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมที่อำเภอท่าสองยางนะครับเขาบอกว่าโอ้บรรยากาศที่นั่นสวยมากแล้วก็เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับจะสวยมากขนาดไหนนะครับก่อนอื่นเสกขอเติมพลังก่อนนะครับเดี๋ยวขอไปทานอาหารเช้าที่ห้องอาหารของโรงแรมของรีสอร์ทกันก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงทางขึ้นอุทยานแห่งชาติแม่เมยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวากันข้างหน้านี้เลยครับ นี่ก็เป็นช่วงขาขึ้นอุทยานแห่งชาติแม่เมยนะครับ ก็มีรถสวนไปสวนมาบ้างเล็กน้อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถของชาวบ้านที่นี่ อันนี้ให้เราฟัง เสียงเครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังถึงที่ทำการอุทยานแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาถ่ายข้างหน้าป้ายตรงนี้กันครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นน้ำตกเล็กๆข้างๆอุทยานนั่นเองครับ ก็เป็นน้ำตกที่ไหลไม่ได้แรงมากนะครับ แล้วก็มีชะง่อนหิน มีหินต่างๆสวยงามนะครับ ไหลลงไปทางฝั่งนู้น แต่เราจะมีน้ำตกไฮไลท์กว่านี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมน้ำตก แล้วก็ไป ม่อน กิ่วลม กันครับ ตอนนี้เสกก็พาคุณผู้ชมแวะที่ม่อนครูบาใสก่อนนะครับ จุดจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ใช้ชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับในตอนเย็นนั่นเองนะครับ แต่ว่าวันนี้เสกคงไม่ได้พาคุณผู้ชมอยู่ชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ สถานที่ตรงนี้คือสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถกางเต็นท์ได้ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าตรงบริเวณตรงเนี้ยเขาห้ามนะครับ หน้าป้ายนะครับเขาห้าม แต่ตรงอื่นนะครับ ก็สามารถกางเต็นท์พักแรมได้นะครับ สวยมากๆครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะฮะ บรรยากาศดี แดดก็ดีด้วยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ เมื่อกี้ยังบ่นว่าอากาศร้อนอยู่เลยนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับเราก็มาเจอน้ำตกชื่อว่าน้ำตกแม่ละเมิงนะครับ ก็เป็นน้ำตกที่อยู่ข้างทางเลยนะครับ ตรงนี้ข้างหลังก็จะเป็นบรรยากาศน้ำตกที่แบบน้ำยังแรงอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นกลางๆเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ยังถือว่ามีน้ำที่ค่อนข้างแรงอยู่นะครับ น้ำเยอะมากๆนะครับ ก็ ไม่เหมาะกับการที่เราจะมาลงเล่นน้ำนะครับ เพราะตรงนี้เป็นเป็น อ่าน้ำตกที่ไม่มีแอ่งนะครับ แต่ว่าจะเป็นแบบว่าตกลงมาแล้วก็มีลำธารเล็กๆไหลลงไปข้างล่าง แล้วก็ลอดถนนที่เรามานะครับ ลอดถนนลงไปฝั่งเหวฝั่งนู้นเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ควรจะแวะพักผ่อนอีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้ามาถึงที่นี่แล้ว ซึ่งน้ำตกแม่ละเมิงนะครับ อยู่ห่างจากม่อนกิ่วลมเพียง ห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับ นั่นหมายความว่าอีกประมาณ ห้า กิโลเมตรเสกก็จะพาคุณผู้ชมไปถึงจุดชมวิวม่อนกิ่วลมกันแล้วนั่นเองครับ หลังจากที่ชื่นฉ่ำกับสายน้ำตกแล้วนะครับ เราขับรถมาประมาณ ห้า กิโลเมตร ก็มาถึงที่ม่อนกิ่วลมกันแล้วนะครับ และตอนนี้เราก็เดินขึ้นไปที่ข้างบนม่อนกันนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับเสกพาคุณผู้ชมเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติแม่เมยจังหวัดตากและสถานที่เสกยืนอยู่ตรงนี้เรียกว่าม่อนกิ่วลมนั่นเองนะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปอยากให้เสกพาไปเที่ยวที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสเสกจะพยายามทำคลิปนั้นให้นะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับขอฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้เสกได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับ ท้ายคลิปนี้นะครับก็จะฝาก บรรยากาศวิวสวยๆนะครับให้กับคุณผู้ชมได้ชมกัน ขอให้มีความสุขทุกท่านครับขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เสกสรรชวนเที่ยวเรามี เฟซบุ๊ก แล้วนะครับ